เพราะอุปนิสัยส่วนตัวเป็นคนชอบพูดคุยเข้าหาผู้ใหญ่เป็นทุนอยู่แล้วนะคะเลยทำให้นักแสดงหนุ่มเจนวาย คริส พีรวัส แสงโพธิรัตน์รู้สึกไม่กังวลอะไรเลยในการมารับบทภูพิงค่ะเป็นนักเขียนอิสระที่คอยดูแลคุณย่าที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ในละครเรื่องความรักความทรงจำนะคะเรื่องนี้ได้นักแสดงรุ่นเก่าเพียบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอาดวงดาวจารุจินดาอาบีธีรพงศ์อาเชาสุเชารวมถึงแม่น้ำเงินบุญหนักค่ะคริสบอกว่าปกติจะได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นน้องหรือวัยเดียวกันก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เทรนด์ใหม่ๆตามกระแสโลกแต่ว่าการคลุกคลีกับผู้ใหญ่คือการเรียนรู้แบบย่นระยะเวลาค่ะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้ใหญ่โดยเฉพาะอาดาวที่เป็นกันเองมากๆนะคะก็ชอบสอนชอบเล่าประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงและการใช้ชีวิตค่ะ
คิดชอบอยู่คนแก่นะเอาจริงๆแล้วอ่ะคือคิดชอบคุยกับคนที่เป็นอาม่าอากงคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะได้รับจากผู้ใหญ่คือเขาเป็นเหมือนหนังสือที่จบแล้วอ่ะอ่านเสร็จสิ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคิดเป็นคนขี้เกียจอ่านหนังสือมากอ่านหนังสือแบบน้อยมากส่วนใหญ่คิดชอบไปฟังผู้ใหญ่พูดมากกว่าแล้วคิดก็มีความเชื่อเรื่องแบบคำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนอะไรเงี้ยครับต่อให้มันยุคสมัยมันจะเปลี่ยนจริงๆอ่ะแต่ในแง่การใช้ชีวิตในแง่การบริหารจัดสรรเวลาหรือการใช้เงินอะไรเงี้ยครับ ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนจริงๆ บางครั้งเราต้องฟังเขาครับ
feedback หลายคนพอได้ยินคำว่าละครเกี่ยวกับผู้ป่วยอัลไซเมอร์ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องหนักเป็นเรื่องจริงจังแล้วก็เป็นละครสำหรับคนสูงวัยใช่ไหมคะแต่คริสเขาบอกว่าละครเรื่องนี้สามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มช่วงอายุเพราะว่าเนื้อหาก็ล้อไปกับกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกค่อนข้างตอบโจทย์สังคมสูงวัยที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะคะก็จะได้เห็นการดูแลผู้ป่วยการออกกำลังกายการสร้างความปรองดองในครอบครัวให้ทั้งผู้ป่วยและก็ผู้ดูแลมีความสุขร่วมกันเพราะความเป็นจริงประเด็นนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆค่ะทุกบ้านต้องมีผู้สูงอายุแล้วก็มีสิทธิ์จะเจอได้อย่างที่บ้านของคริสนะคะมีอาม่าค่ะแม้จะไม่ได้ป่วยเป็นอัลไซเมอร์แต่มีภาวะหลงๆลืมๆไปบางครั้งการมารับละครเรื่องนี้ก็เหมือนได้เรียนรู้และทำความเข้าใจโลกของอาม่าไปพร้อมๆกันจนถึงกับเอ่ยปากเลยว่าสังเกตตัวเองแล้วมีมุมมองที่เปิดกว้างมากขึ้นค่ะ
บางครั้งเราไม่เข้าใจความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นวัยทอง ความเป็นคนแก่อะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะมีรำคาญบ้างนะ เราก็จะมีแบบเดินหนีหรือแบบเอ้ยให้คนอื่นมาคุยแทนเราทีอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วพอคิดเล่นซีรีส์เรื่องเนี้ยคิดก็ลองกลับไปดูลองกลับไปใช้กับคนในบ้านดูอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอาม่าคิดก็ขี้ลืมแต่เราไม่รู้เลยว่าลืมแบบนี้คือแค่ลืมคนแก่หรือเปล่าหรือว่ามีสิทธิ์มีความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนเราได้รับความรู้ไปกับซีรีส์เรื่องนี้เลยด้วยครับใช่ครับ
เรื่องราวกำลังเข้มข้นนะคะเหลืออีก2ตอนสุดท้ายแล้วชวนคุณผู้ชมติดตามกันค่ะละครความรักความทรงจำออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 20:15 น.ทางไทย PBS ค่ะ
มันก็แค่จักรยานล้มแค่นั้นเอง ผมจำ ของลูก มันอยู่ดีก็ ปุ๊บปั๊บแล้วกลายเป็นพ่อคนเลย